สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่อง Mei ing kids channel นะคะ ทุกคนเคยประสบปัญหาไหมคะ โควิดตอนนี้นะ เป็นช่วงยุคโควิดใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องอยู่บ้านเนาะ ก็เบื่อไม่มีอะไรทำนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาทำสบู่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะเราต้องล้างมือกันบ่อยๆ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ ดี ไอ วาย ทำสบู่กันนะคะอ่ะทุกคนสามารถเอาไปทำตามได้นะคะ แต่ว่าอุปกรณ์นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ อย่างแรกนะคะ น้ำร้อน แปดสิบ องศานะคะ คือร้อนมากที่หนูเอามือสั้นๆเพราะว่าเนี่ยแค่จับตรงนี้มันก็ร้อนมากแล้วอะค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะเขาเรียกว่าอะไรหนูลืมอะค่ะ
กลีเซอรีน
กลีเซอรีนค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเอ่อ
น้ำหอม
ทุกคนสังเกตไหมคะว่าสีเนี่ยนะ มันไม่มีอะไรเลย รู้ไหมคะว่าทำไม อันนี้นะคะคือเฉดสีเสือเราสามารถผสมสีกันได้นะคะ
เป็นแม่สี
เป็นแบบแม่สีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ส่วนนี้เขาก็จะมีกลิ่นนะคะ
กลิ่นหอม คือกลิ่นน้ำหอม
มีกลิ่นสามกลิ่นแล้วก็สีสามกลิ่นนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นถุงพลาสติกที่หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
เอาไว้ใส่ทำตอนเสร็จไง
ว่าเขาจะ ทำตอนเสร็จใช่ค่ะ แต่ว่า
ไว้ห่อ
เราอาจจะไม่ใช้ เราอาจจะใช้ที่อื่นนะคะ เพราะว่ามันไม่ต้องใส่ก็ได้ เพราะว่าเราอาจจะวางในที่ห้องน้ำก็ได้นะคะ อ่ะ
เอ๊ะน้ำหอมมีกลิ่นอะไรบ้างคะ
น้ำหอมก็จะมีกลิ่นเอ่อเอ่อ
อันนี้สับปะรดใช่ไหม
อันนี้มันหลุดอ่ะ มันคือกลิ่นอะไร
น่าจะพีช
อันนี้พีชค่ะ เอ๊ะ หรือว่าอันนี้กลิ่นพีชอะ
อ่า พีช
อันนี้พีช
พีช อันนั้นน่าจะสตรอเบอรี่
ไม่ไม่ใช่ อันนี้สับปะรด อันนี้น่าจะเป็น ช่างเถอะค่ะ มันก็หอมเหมือนกันได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อย่างแรกทำยังไงคะ ใส่อันนี้ใช่ไหมคะนะคะ ตอนนี้นะคะเราผสมสีได้แล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็มันทุกคนอาจจะดูเป็นแบบขาวๆนะคะ ที่จริงมันเข้มนะคะ เพราะว่ากล้องมันแบบใช่ไหมคะ
ก็ไม่ชัด
เนาะนี่นะคะ เราก็จะเทนะคะ เราจะเทรูปอะไรดีคะแบบว่าระหว่างมีสามลายนะคะ เยอะมากเลย สิงโต หมี แล้วก็ฮิปโปโปนะคะ
อ่าทุกตัวเลย
เอาทุกตัวเลยนะคะ เอาสิงโตก่อนไหมคะ เผื่อจะไม่รอดค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเกิด
เดี๋ยวใส่สีเพิ่ม
เราอยากให้มันแข็ง เราก็ทำให้มันแข็งก็ได้ค่ะ
ใส่สีใหม่ก่อน
เวลาทำให้มันแข็ง เราก็จะเอาไปแช่ช่องฟิตก็ได้หรือแช่ช่องฟิตจะไวกว่าป๊าป๊าเอาสามตัวก่อน
ไม่ไปเอาสี
เอาสี่ตัวก่อนก็ได้ค่ะ
ได้เปลี่ยนสีอ่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดแบบ ถ้าเกิดเราเอาไว้ข้างนอกนะคะ มันก็จะช้าไปหน่อย ใส่สี ใช่ ใส่สีแดงอีกหน่อยคนค่ะ ได้สามอันแล้ว นี่สีสวย เพิ่มแดง
เออ
อีกอันนึงเป็นฟ้าเลยก็ได้ค่ะ
หมดแล้วนี่
อ๋อ อ๋อ มีอันนี้ต่ออีกค่ะ มีเขามีให้เยอะมากเลยนะคะอันนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราลองทำดูก่อน
กลีเซอรีนนะคะ เดี๋ยวเราลองทำดูก่อนนะคะ ไปดูก่อนตอนที่มันสำเร็จกันนะคะ
เดี๋ยวขั้นตอนต่อ
จากตอนเมื่อวานใช่ไหมคะที่เราทำกันสบู่ใช่ไหมเนี่ยแต่ตอนเนี้ยทำไมเราก็เอาใส่ถุงแล้วก็แกะจากแม่พิมพ์อันนี้มาแล้วแล้วทุกคนถามว่าว่าทำไมมันเปื้อนจังคือ หนูไปจับมันบ่อยค่ะหนูไม่ <laughs> หนูไปจับมันบ่อยนะคะอ่ะแล้วก็ใส่ถุงอันนี้แล้วเอาถุงหายอ๋ออยู่นี่ นี่นะคะ อ่ะทุกคนถามว่าอ้าวทำไมมันไม่มีทำไมอันนี้มันไม่มีตรงนี้เลยล่ะ อันนี้นะคะสรุปคือคือเขาแปะกาวมาให้อย่างดีค่ะทุกคน แปะกาวมาให้อย่างดีเลยคือแบบมันกาวมันได้ไม่แห้งใช่ปะหนูก็เอาใส่นะคะแล้วก็แกะอันนี้นะคะ อ่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำเพิ่มนะแต่ว่าไปดู อี พี สองนะคะตอนนี้นะคะหนูก็ต้องขอลาไปลองใช้กันนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะคะบ๊ายบายมี อี พี สองนะ มีหลายลายเลย ว้าว เอาสองนี่ไปใช้ดีกว่า